จะเป็นยังไงเมื่ออาจารย์สอนปรัชญาสุดเป๋อไปหาลำไพ่พิเศษ จนจับพลัดจับผลูเลื่อนขั้นมาเป็นมือสังหารโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังแอคชั่นคอมเมดี้เรื่อง Hit Man นำแสดงโดยเกรนพาวเวล อาเดียล อาโจนา และออสติน อเมริโอ หนังเริ่มต้นที่แกรี่ อาจารย์หนุ่มสอนปรัชญาสุดเชย เมื่อบอกให้นักเรียนลองเสี่ยง แล้วออกไปใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เพราะเวลาไม่คอยท่า ก็ถูกนักเรียนแซว อาจารย์ดูเสี่ยงตายละ เพราะยังขับรถซีวิกอยู่เลย ซึ่งเขาก็ยอมรับชีวิตของเขาดูเรียบง่ายไร้สีสัน เพียงแต่นอกจากจะมีงานสอนเป็นงานหลัก เขายังไปหาลำไพ่พิเศษ โดยการเป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบของสำนักงานตำรวจ คอยทำหน้าที่ซ่อนกล้อง ติดไม้อัดคลิปในคดีจ้างวานสังหาร เพื่อจับผู้ว่าจ้างก่อนที่จะทันได้ก่อเหตุอีกด้วย ด้านแกรี่ จู่ๆวันหนึ่งชีวิตของเขาก็เกิดพลิกผัน เมื่อเพื่อนร่วมงานสาวมาบอก เขาได้เลื่อนขั้นมารับบทบาทเป็นมือสังหารรับจ้างแทนแจสเปอร์ ที่โดนพักงาน4 เดือน เนื่องจากไปต่อยเด็กวัยรุ่น เขาที่ตกใจเลยจะให้เพื่อนร่วมงานชายทำแทน แต่หมอนั่นก็ปฏิเสธทันควัน เพราะเคยลองแล้วเกือบไม่รอด นั่นเลยทำให้เขายิ่งวิตก เพื่อนๆเลยช่วยกันกล่อม จนสุดท้ายเขาก็ยอมรับงานนี้ครับ ด้านแจสเปอร์เมื่อเห็นแกรี่ก็บ่นเรื่องที่โดนพักงาน และพอรู้คนที่จะมาแทนตนคือเขาก็สงสาร เพราะไม่รู้แกรี่จะทำไหวไหม แกรี่ที่ไม่แน่ใจเลยขอคำแนะนำซึ่งแจสเปอร์ก็สอนได้ดีมาก ส่วนแกรี่นั้นจริงๆก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องทำยังไงบ้าง เพราะร่วมทีมกับแจสเปอร์มานาน เพียงแต่ยังกล้ากลัวแจสเปอร์เลยเตือนให้อย่าประมาทแล้วอย่าใส่กางเกงขาสั้นไปก็พอ หลังแกรี่ไปขอแลกกางเกงกับเพื่อนชาย พอทำใจได้เขาก็ไปพบผู้ว่าจ้างตามที่ได้นัดหมายกันไว้ นั่นเลยทำให้เพื่อนๆลุ้นว่าเขาจะทำได้สำเร็จหรือเปล่า เมื่อแกรี่เข้าไปพบเป้าหมาย เขาก็กลายเป็นคนละคน แล้วพยายามหลอกให้ผู้ว่าจ้างพูด จะให้เขาไปเก็บใคร รวมถึงไม่คิดจะเปลี่ยนใจแน่ใช่ไหม ซึ่งพอเขาได้รับคำยืนยัน เขาก็หลอกล่อให้พูดอีก จะให้ใช้วิธีไหนจัดการ ซึ่งพอได้ข้อมูลครบและรับเงินว่าจ้างมาแล้ว จังหวะที่แยกย้าย ตำรวจก็บุกมารวบตัวผู้ว่าจ้างไป ด้านเพื่อนๆ เมื่อเห็นแกรี่กลับมาก็พากันชื่นชม พร้อมสงสัย เขาเคยได้ลงมือจริงบ้างหรือเปล่า เขาเลยแก้ตัว เขาแค่พูดไปเรื่อย ส่วนสถานที่ที่เสนอก็แค่เคยผ่านทว่าเพื่อนๆก็ยังไม่เลิกระแวง เนื่องจากคำพูดของเขามันดูโรคจิตสุดๆ ด้านแกรี่แม้จะประมาทในตอนแรก แต่ก็รู้สึกเขามาทำงานถูกที่แล้ว เพราะเวลาที่เขาต้องเตรียมรับงานครั้งใหม่ เขาจะได้ศึกษาจิตสำนึกและพฤติกรรมของมนุษย์ไปด้วย เพื่อที่จะปลอมตัวเป็นคนแบบที่ผู้ว่าจ้างคิดว่าอยากจะได้เจอ ดังนั้นจึงทำงานสำเร็จทุกครั้งไป ไม่ว่าคนคนนั้นจะยากดีมีจนขนาดไหน เพศหรือวัยอะไร เพียงแต่เขายังอดสงสัยไม่ได้ทำไมคนเหล่านั้นจะคิดว่าคนคนหนึ่งจะยอมเสี่ยงชีวิตกำจัดคนอื่น เพียงเพื่อแลกกับเงินไม่เท่าไรทั้งที่อาจโดนโทษประหารชีวิต ในเวลาต่อมาหลังแกรี่สอนเสร็จก็พบแฟนเก่ามาหา แม้จะเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยาก แต่เพราะเป็นเพื่อนกันมานาน ความสัมพันธ์ของพวกเขาเลยไม่ได้จบลงแบบเลวร้าย แถมเธอยังรู้เรื่องที่เขาปลอมตัวไปช่วยงานตำรวจ เลยรู้สึกแปลกๆที่เขารับทำงานนั้น จนรู้ เพราะมันเหมือนกับการที่เขาได้ทำงานวิจัยภาคสนาม แล้วได้เห็นด้านมืดของมนุษย์ โดยเฉพาะในเรื่องความรักที่แปรเปลี่ยนเป็นความเกลียดชัง จนการฆาตกรรมกลายเป็นทางออก เธอที่ได้ยินเลยพูดขึ้นมา นั่นคงไม่เกิดกับคู่ของเรา เพราะตอนอยู่กินด้วยกัน เขาไม่ได้รักเธอมากขนาดนั้น แต่จะต้องมีสักวันแน่ที่เขาจะได้เจอคนที่ใช่ จึงอยากให้เขาลองเปิดใจให้ใครสักคนณสำนักงานตำรวจแจสเปอร์ที่ได้กลับมาทำงานโวยวายยกใหญ่ เมื่อรู้หัวหน้าจะไม่คืนตำแหน่งให้เพราะแกรี่ทำได้ดีอยู่แล้วแจสเปอร์จึงหันไปหาเพื่อนๆเพื่อหาแนวร่วมทว่าเพื่อนๆก็เห็นด้วยกับหัวหน้า เพราะดูจากสถิติแกรี่ทำผลงานได้ดีกว่า แถมยังเล่นได้หลายบทบาท นั่นเลยทำให้แจสเปอร์โมโห แต่ถ้าไม่ยอมอาจจะต้องตกงานเลยไม่มีทางเลือกด้านแกรี่เมื่อลองค้นหาข้อมูลของผู้ว่าจ้างคนใหม่ก็ทำให้รู้ เธอชื่อเมดิสัน เคยเป็นพนักงานต้อนรับอยู่บนเครื่องบิน แล้วพอแต่งงานกับมหาเศรษฐี เธอก็ไม่เคยเคลื่อนไหวในโซเชียลอีก นอกจากนี้ก็ไม่เคยมีประวัติการก่ออาชญากรรม มีเพียงเหตุทะเลาะวิวาทในครอบครัวทว่าก็ไม่เคยถูกจับกุม ต่อมาเมื่อแกรี่ไปพบเมดิสันตามนัดหมาย เธอก็ได้เจอกับมือสังหารรูปหล่อมาดเข้มที่ชื่อว่ารอนโดยคำแรกที่เธอทักเขาคือพายอร่อยไหม เขาเลยตอบพายไหนๆก็อร่อย จากนั้นพอได้คุยกันและเขาหลอกล่อให้เธอพูด เธอก็เล่าเรื่องราวจนเขาได้รู้ เธอถูกสามีบงการชีวิต ทั้งไม่ยอมให้ทำงานและกินอะไร เนื่องจากไม่ชอบให้เธออ้วน เธอที่อยากกินพายเลยขอจากเขา นั่นจึงทำให้เขาสงสารเธอ ส่วนเธอระหว่างที่ทานก็ชวนเขาคุยไปเรื่อยทั้งคู่เลยรู้สึกดีจนต่างลืมไปเสียสนิทว่ามาพบกันที่นี่เพราะอะไร เมื่อแกรี่หรือรอนทำให้เมดิสันกลับมาเข้าเรื่องได้ เขาก็ย้ำถาม เธอต้องการจะกำจัดสามีแน่ใช่ไหม เธอเลยตอบ เธอไม่แน่ใจ รู้แค่กลัว เพราะก่อนแต่งสามีดีมาก แต่ตอนนี้กลายเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ และแม้การกระทำนี้อาจทำให้เธอต้องถูกจับ ติดคุกหรือโดนโทษประหาร ก็ยังดีกว่าจะต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบนั้นอีก เขาที่ได้ยินเลยถอนหายใจ ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่สามีของเธอโทรมา เธอที่ดูจะกลัวสามีจึงรีบส่งเงินให้เพื่อจะจ้างวานให้กำจัดสามี เขาที่สงสารจึงขอไม่รับงาน เพราะมันยังมีวิธีอื่นที่เธอจะหนีจากสามีได้ เลยแนะนำให้เธอเอาเงินนี้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนใจก็คอยโทรหาเขาอีกที นั่นจึงทำให้เธอประหลาดใจรวมถึงเริ่มรู้สึกดีกับเขาครับด้านเพื่อนๆเมื่อได้ยินสิ่งที่แกรี่ทำก็โทรไปถามนายเป็นไลฟ์โค้ชไปแล้วเหรอเขาเลยอธิบายเมดิสันกำลังสับสนเขาจึงให้โอกาสเธอกลับไปรวบรวมสติก่อนทว่าแจสเปอร์ก็ยังจะบ่นต่อเพื่อนๆเลยตัดสินใจวางสายก่อนที่ทั้งคู่จะทะเลาะกันแต่ก็ดันกดปุ่มผิดสายเลยยังไม่ตัดจนเขาได้ยินเพื่อนๆนินทาว่าที่แจสเปอร์โมโหคงเป็นเพราะอิจฉาที่เขาทำงานได้ดีกว่าส่วนเขาตอนปลอมเป็นรอนเขาดูฮอตสุดๆไปเลยทั้งคู่จึงจะยอมพลีกายให้ฟรีๆแต่ถ้าเป็นแกรี่คนเดิมคงจะต้องกลับไปคิดแล้วคิดอีกที่ศาลแกรี่มักถูกทนายความของจำเลยต่อสู้ด้วยการบอกว่าการกระทำของเขามันไร้จรรยาบรรณเพราะเหมือนเป็นการหลอกล่อให้จำเลยกระทำความผิดแต่ถึงกระนั้นคณะลูกขุนก็ยังลงความเห็นให้จำเลยผิดจริงตามข้อกล่าวหาในขณะที่อีกหลายคดีจำเลยก็รอดตัวไปได้เพราะจู่ๆดันปรับความเข้าใจกับคู่กรณีได้เสียงั้นเนื่องจากความรักมันเป็นอะไรที่ยากแท้อย่างถึงหลายวันผ่านไปเมดิสันได้ส่งข้อความมาเชิญแกรี่ให้มาเที่ยวงานของน้องหมาโดยตอนแรกเขาก็ตั้งใจจะไม่ไปทว่าพอคิดไปคิดมาเธอไม่ได้ติดต่อหาเขาแต่เป็นมือสังหารชื่อรอนสุดท้ายจึงตอบตกลงเมื่อแกรี่ได้เจอเมดิสันเธอก็ดูเปลี่ยนไปเพราะกำลังจะหย่าขาดกับสามีเลยดูมีความสุขแถมเธอยังย้ายออกมาอยู่คนเดียวอีกจึงอยากขอบคุณเขาสำหรับคำแนะนำเขาที่ได้ยินเลยดีใจไปกับเธอจังหวะที่เมดิสันขอตัวไปทำงานแล้วได้เห็นแกรี่เล่นกับเด็กๆเมื่อจบงานแล้วทั้งคู่มานั่งดื่มด้วยกันเธอก็เปรยไม่อยากเชื่อเขาจะเป็นมือสังหารจริงๆนั่นจึงทำให้เขาอึ้งแต่สักพักก็แก้ไขสถานการณ์จนเธอไม่ติดใจอีกแถมยังดูจะชอบเขามากในขณะที่เขาก็เริ่มชอบเธอมากเช่นกันหลังเมดิสันกับแกรี่มีอะไรอะไรกันเธอก็สารภาพว่าไม่ได้ทำอะไรแบบนี้มานานส่วนเขาก็ไม่แน่ใจที่ทุกอย่างมาดูเร่าร้อนไปหมดเป็นเพราะเขาสวมบทบาทเป็นรอนอยู่หรือเพราะคนที่เขามีอะไรอะไรด้วยคือเธอกันแน่ได้เมดิสันเธออยากจะพบกับแกรี่อีกแม้เขาจะรู้สึกแบบเดียวกันทว่าก็ลำบากใจเลยอ้างว่าไม่สะดวกเนื่องจากเขาเป็นมือสังหารเลยไม่สามารถออกไปไหนมาไหนกับเธอได้เนื่องจากมีศัตรูมากทว่าเธอก็ยังคงยืนยันเธอรับได้สุดท้ายจึงตกลงที่จะมีความสัมพันธ์กันแบบนี้ต่อไปในเวลานี้แกรี่มักมาหาเมดิสันบ่อยๆในขณะที่เธอก็มีความอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นเช่นเขาลงมือยังไงถึงรอดการจับกุมมาได้เขาเลยโม้ไปเรื่อยพร้อมทั้งสอนวิธีการจัดการแบบเห็นผลให้ด้วยครับต่อมาเมื่อแกรี่มาหาเมดิสันก็พบเธอซื้ออาวุธมาพกติดตัวไว้เขาเลยไม่อยากให้เธอใช้แต่พอถูกออดอ้อนสุดท้ายก็ยอมสอนวิธีการใช้งานให้เธอด้านแกรี่หลังๆเขายอมแหกกฎโดยการพาเมดิสันไปเที่ยวทว่าจังหวะที่กำลังเจอกลับก็ดันไปเจอสามีของเธอเข้าเลยถูกตามมาหาเรื่องเขาที่โมโหเลยชักอาวุธขึ้นมาขู่เธอที่ตอนแรกหวาดกลัวเลยได้ทีท้าทายสามีจนเพื่อนของมันต้องรีบกันมันออกมา ในขณะที่เธอก็ภูมิใจมากที่มีเขาเป็นแฟนขณะแกรี่มานั่งทานไอศครีมกับเมดิสันก็ถามเมื่อกี้ที่เจอสามีเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าและเธอเลิกกับสามีหรือยังซึ่งเธอก็ยืนยันเป็นแค่เรื่องบังเอิญและเธอเลิกกันแล้วทันใดนั้นเขาก็เห็นแจสเปอร์จึงพยายามจะหลบแต่ก็ไม่ทันแจสเปอร์เลยเข้ามาทักทายและพอรู้ผู้หญิงที่นั่งอยู่กับเขาเป็นใครก็ทำทีเป็นคุ้นชื่อเธอเพียงแต่จำไม่ได้ส่วนเธอพอเห็นแจสเปอร์ไปแล้วก็แซวแกรี่กลับแล้วนี่บังเอิญด้วยหรือเปล่า วันต่อมาแกรี่ก็บ่นเพื่อนๆเพราะถูกเรียกตัวให้มาทำงานด่วนทั้งที่ยังไม่ได้รับข้อมูลของผู้ว่าจ้างเพื่อนเลยบอกเพื่อนเองก็ไม่มีเวลาแม้แต่จะขอหมายดักฟังแจสเปอร์เลยได้ทีแกวะถือซะว่าเป็นการพิสูจน์ฝีมือว่าเก่งจริงหรือเปล่าก็แล้วกันหลังเพื่อนๆให้เครื่องอัดเสียงกับแกรี่เขาก็เข้าไปพบผู้ว่าจ้างแล้วพอเห็นเป็นสามีของเมดิสันก็รีบเข้าไปนั่งแบบหันหลังชนกันเพื่อไม่ให้หมอนั่นรู้เขาเป็นใครด้านแกรี่เมื่อรู้สามีของเมดิสันอยากจ้างเขาไปกำจัดเธอกับแฟนใหม่ซึ่งก็คือเขาเพราะแค้นที่ไปเจอทั้งคู่อยู่ด้วยกันทั้งที่มันกับเธอยังไม่ได้หย่าขาดกันเลยนั่นจึงทำให้เขาไม่ค่อยพอใจนักที่ถูกเมดิสันหลอกส่วนมันพอได้ยินเขาตกลงจะรับงานก็ขอให้ก่อนกำจัดช่วยมองเข้าไปในตาเมดิสันแล้วบอกเธอด้วยว่านี่มาจากสามีที่รักคุณมากเขาก็บอกมันให้กำจัดฟรียังได้มันที่งุนงงเลยหันมามองแล้วไปเห็นเป็นเขาก็ตกใจจึงรีบวิ่งหนีไปส่วนเพื่อนๆไม่เห็นแกรี่กลับมาก็ถามเกิดอะไรขึ้นเพราะรอบนี้ไม่ได้ดักฟังอยู่ด้วยเขาเลยโกหกเขาก็ไม่รู้เพราะจู่ๆสามีก็ตกใจขึ้นมาเฉยๆซะงั้นด้านแกรี่ขณะส่งข้อความไปหาเมดิสันก็ถูกแจสเปอร์ตามมาบ่นเขาเลยขอโทษแล้วถือโอกาสนี้คุยเรื่องวันก่อนที่แจสเปอร์ไปเจอเขาอยู่กับเมดิสัน ซึ่งแจสเปอร์ก็ไม่ได้ติดใจเพราะตอนตัวเองรับบทนี้ก็เคยนอนกับสาวๆที่เคยว่าจ้างเหมือนกันในเวลาต่อมาเมื่อแกรี่ได้คุยกับเมดิสันก็บอกเรื่องที่สามีจะสั่งเก็บเธอเลยอยากให้เธอหลบไปอยู่ที่อื่นสักพักเนื่องจากสามีอาจจะลงมือเองเพราะเขาไม่รับงานเธอที่รู้แบบนั้นเลยดีใจที่เขาจะไม่จัดการเธอดังนั้นจึงตัดสินใจจะไม่หนีเพราะยังไงซะสามีก็ไม่กล้าทำอะไรเธอแน่นอนที่มหาวิทยาลัยเมื่อแกรี่มาสอนหนังสือเขาก็มีบุคลิกและท่าทีเปลี่ยนไปจนพวกสาวๆต่างรู้สึกชอบพร้อมสงสัยจู่ๆเขากลายเป็นหนุ่มฮอตขึ้นมาได้ยังไงกันส่วนที่สำนักงานตำรวจเมื่อแกรี่ไปประชุมก็ได้รู้สามีของเมดิสันถูกพบเป็นศพโดยวิธีการสังหารนั้นเหมือนกับสิ่งที่เขาเคยสอนเมดิสันเป๊ะในขณะที่ทุกคนซึ่งรู้หมอนี่เป็นสามีของผู้ที่เคยว่าจ้างก็ถามเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับด้านแกรี่เมื่อรู้สามีไปเสียชีวิตอยู่ในตรอกที่ค้าสิ่งผิดกฎหมายก็แซงบอกสามีคงไปมีปัญหากับผู้ค้า แต่คนอื่นๆก็สงสัยว่าเป็นผู้ชายที่ไปเที่ยวกับเมดิสันมากกว่าเพราะเคยชักอาวุธขึ้นมาขู่สามีเขาเลยได้แต่อ้ำอึ้งในขณะที่แจสเปอร์ก็ขอจับคู่กับเขาเพื่อจะไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อจะได้รู้ผู้ชายที่มีเรื่องกับสามีหรือที่คาดกันว่าเป็นแฟนใหม่ของเมดิสันเป็นใครกันแน่หลังแจสเปอร์จอดรถก็แกล้งแซวแกรี่เขานี่เองที่เป็นแฟนใหม่ของเมดิสันเขาเลยรีบปฏิเสธแต่แจสเปอร์ก็ไม่เชื่อเพราะจากเสียงบันทึกตอนที่เขาคุยกับสามีสามีดูจะตกใจกับคำว่าเขาจะจัดการแฟนใหม่ให้ฟรีๆแต่โดยที่ยังไม่มีหลักฐานแจสเปอร์จึงได้แต่พูดยียวนเขาเท่านั้นด้านแกรี่เขาไปหาเมดิสันเพื่อถามเธอรู้เรื่องที่สามีเสียชีวิตหรือยังเธอที่ได้ยินและสงสัยเขารู้ได้ยังไงเขาเลยโกหกว่าดักฟังจากวิทยุตำรวจส่วนเธอแม้ตอนแรกจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแต่สุดท้ายก็สารภาพเป็นฝีมือของเธอเองซึ่งที่เธอต้องทำแบบนั้นก็เพราะเขามาบอกเธอว่าสามีจะมากำจัดเธอเธอเลยต้องชิงลงมือก่อนนั่นเลยทำให้เขาเครียดในขณะที่เธอก็งุนงงเขาจะตกใจทำไมในเมื่อทำงานแบบนี้อยู่ตลอดจนเขาต้องยอมบอกจริงๆแล้วเขาไม่เคยลงมือสังหารใครเลยต่างหากเพราะเป็นมือสังหารเกย์หลังเมดิสันได้รู้ความจริงว่าแกรี่เป็นใครและทำงานอะไรเธอก็ทั้งโกรธและตกใจในขณะที่เขาก็ถูกเรียกตัวให้กลับมาที่สำนักงานตำรวจเขาที่ยังคุยกับเธอไม่จบเลยต้องรีบกลับไปก่อนครับด้านแกรี่เขาได้รู้จากหัวหน้าและเพื่อนๆว่าตอนนี้เมดิสันตกเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งเพราะยังไม่ได้หย่ากับสามีผลประโยชน์ในกรมธรรม์ประกันชีวิตจึงตกเป็นของเธอผู้เดียวซึ่งก็เพิ่งจะเป็นผู้รับผลประโยชน์มาเมื่อ6 เดือนก่อนนี้เองด้วยขณะทุกคนกำลังให้ข้อมูลแกรี่แจสเปอร์ก็พยายามจะบอกเรื่องของเขาและเมดิสันกับทุกคนเขาเลยชิงตัดหน้ายอมรับเคยพบกันนอกรอบจริงเพราะเธอมาขอบคุณเรื่องที่เขาทำให้เธอเปลี่ยนใจซึ่งตอนนั้นก็ยังเจอแจสเปอร์ด้วยด้านแจสเปอร์มันโมโหที่ถูกแกรี่ย้อนรอยเลยเสนอให้แกรี่ปลอมตัวเป็นรอนแล้วไปหลอกเอาข้อมูลจากเมดิสันเรื่องสามีเสียชีวิตเป็นฝีมือของเธอใช่ไหมเพราะดูจากความสัมพันธ์ที่เธอติดต่อมาเธออาจจะชอบเขาและยอมบอกความจริงเพราะยังไงก็รู้ไส้รู้พุงกันอยู่แล้วซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยเขาที่ไม่กล้าปฏิเสธเพราะกลัวจะถูกจับได้เลยต้องยอมติดเครื่องดักฟังแล้วไปหาเธอส่วนแจสเปอร์มาที่กลัวแกรี่จะแอบติดต่อไปหาเมดิสันจึงขอติดรถไปกับเขาด้วยเขาเลยไม่มีโอกาสได้เตรียมกับเธอทว่าก็แก้ไขสถานการณ์โดยการพิมพ์ข้อความให้เธออ่านตอนที่ได้พบหน้ากันจนเธอได้รู้ตำรวจกำลังดักฟังบทสนทนาและทุกคนยังคิดว่าเธอรู้จักเขาในฐานะมือปืนรับจ้างด้านเมดิสันเธอทำตามที่แกรี่บอกโดยปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตของสามีนอกจากนี้ผู้ชายที่มีเรื่องกับสามีก็แค่คนที่เจอกันในบาร์เลยไม่ได้ถามไถ่ชื่อส่วนเรื่องกรมธรรม์เธอก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะสามีมักเปลี่ยนชื่อผู้รับผลประโยชน์ตลอดจากนั้นก็กลด่าที่เขามาวุ่นวายแล้วกล่าวหาเธอจึงไล่เขาออกจากบ้านไป ซึ่งในระหว่างที่ต่อปากต่อคำกันอย่างดุเดือดนั้นทั้งคู่ก็ได้แอบขำและส่งสายตาหวานๆให้กันด้วยครับเมื่อแกรี่กลับมาขึ้นรถเพื่อนๆก็เซ็งที่จับตัวคนร้ายไม่ได้เพราะตอนแรกคิดว่าเป็นเมดิสัน 100% ดังนั้นเลยแยกย้ายส่วนแกรี่ที่คิดว่าทุกอย่างน่าจะจบลงแล้วก็กลับไปหาเมดิสันทว่าพอเปิดประตูเข้าไปกลับพบแจสเปอร์นั่งอยู่กับเธอนั่นเลยทำให้เขางุนงงและตกใจมากด้านแจสเปอร์พอได้คุยกับแกรี่เขาก็รู้ทันทีว่าแจสเปอร์รู้ความจริงที่เขากับเมดิสันคบหากันรวมถึงเดาถูกว่าเธอเป็นคนจัดการสามีโดยทีแรกที่มันทำไปก็พออยากได้งานคืนแต่พอรู้เรื่องกรมธรรม์จึงมาแบล็กเมล์ทั้งคู่แทนนั่นเลยทำให้แกรี่โมโหส่วนเมดิสันก็ยังใจเย็นนั่นเป็นเพราะเธอได้แอบใส่อะไรบางอย่างลงไปในเครื่องดื่มสุดท้ายแจสเปอร์เลยล้มลงหลังเมดิสันเห็นแจสเปอร์แน่นิ่งก็เครียดเพราะกลัวถ้าแจสเปอร์ฟื้นเธอจะถูกตั้งข้อหาหนักส่วนแกรี่แม้ทีแรกจะตกใจกับสิ่งที่เธอทำแต่สักพักก็เอาถุงมาครอบหัวแจสเปอร์ไว้นั่นเลยทำให้เธองุนงงว่าเขากำลังจะทำอะไร ด้านแกรี่เขาวางแผนเก็บแจสเปอร์แล้วรอดจากเรื่องนี้โดยการสร้างเรื่องว่าแจสเปอร์ถูกพบในรถอย่างที่ห่างไกลเพราะคิดสั้นเนื่องจากภรรยาทิ้งไปหลายปีก่อนโดยอ้างแจสเปอร์เป็นพวกเหยียดผิวเหยียดผู้หญิงชอบใช้กำลังและเป็นตำรวจชั้นเลวซึ่งเหตุผลนี้ทุกคนคงไม่สงสัยแน่เมดิสันที่ได้ยินเลยยิ้มในขณะที่เขาก็สารภาพรักกับเธอซึ่งเธอเองก็รักเขาเช่นกันสุดท้ายทั้งคู่เลยทำสัญญาเราจะรักกันจนกว่าความตายจะมาพรากไปจากนั้นภาพก็ตัดมาที่แกรี่ครูหนุ่มสุดหล่อมาดเท่ที่นักเรียนทุกคนต่างอยากเรียนด้วยกำลังแนะนำให้ทุกคนเปิดรับการเปลี่ยนแปลงและจงฉกฉวยตัวตนที่ทุกคนอยากมีให้ตัวเองและไม่ว่าทุกคนจะเป็นใครหลังจบคาบเรียนนี้ก็จงเป็นด้วยใจรักก่อนจบตอนนี้แกรี่แต่งงานและอยู่กินกับเมดิสันยังมีความสุขจนมีลูกด้วยกัน2คนซึ่งลูกๆก็อยากรู้พวกเขาไปเจอกันที่ไหน ทั้งคู่เลยหันมายิ้มให้กันก่อนตอบร้านกาแฟจากนั้นเธอก็ถามเขาพายอร่อยไหมซึ่งคำตอบของเขาก็ยังเหมือนเดิมคือพายไหนๆก็อร่อยสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของแกรี่ครูสุดเชยที่ดันไปรับจ็อบกับทางตำรวจโดยปลอมตัวเป็นมือสังหารเพื่อหาหลักฐานจับกุมผู้ว่าจ้างแต่วันหนึ่งชีวิตของเขาก็ต้องเปลี่ยนไปเมื่อได้เจอกับเมดิสันหรือผู้ว่าจ้างสาวส่วนชีวิตจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนั้นก็รับฟังได้จากที่ผมเพิ่งเล่าไปครับขอเสริมอีกนิดหนังอ้างอิงจากเรื่องจริงเพียงแต่ตอนจบได้ถูกดัดแปลงเพื่อความสนุกสนานก็จบแล้วนะครับกับหนัง Hit Man หนังได้คะแนนจาก IMDb 7.1 คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ